สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนี่คือรายการ biz genius รายการที่พาคุณผู้ชมไปดูกลยุทธ์ในการทำธุรกิจและแนวคิดด้านการตลาดเจอกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ สี่โมงครึ่งรีรันอีกครั้งหนึ่งวันเสาร์ ห้าโมงครึ่งครับติดตามอยู่กับดอกเตอร์เอกก์ ภทรธนกุลประธานหลักสูตร เอ็ม บี เอ็ม จาก Chulalongkorn Business School และผมเล็กมนชัย วงษ์กิตติไกรวัลผู้ประกาศข่าวจาก TNN ช่อง สิบหก ทุกวันนี้ครับคุณผู้ชมแล้วก็อาจารย์ครับ เวลาที่รายงานข่าวก็จะพูดแต่ new normal new normal จริตใหม่วิถีใหม่ความปกติใหม่ ก็น่าคิดเหมือนกันเอ้แล้วการตลาดมันต้องมีของใหม่ไหมอาจารย์
คงคงต้องมีแล้วเดี๋ยวคงต้องคุยกัน เพราะว่าในเมื่อวิถีใหม่คือท้ายที่สุดเนี่ยผมชอบที่
ฮะ
ราชบัณฑิตยสภา แปลคำว่า new normal ที่เราได้ยินกันจนเอียนนี่แหละ คือจริงๆแล้วถ้าเราย้อนคลิปกลับไปนะคุณเล็ก
ครับ
เรื่องของ biz genius ของเราอะผมว่าเราเป็นเราเป็นที่แรกแรกเลยนะ ที่พูดคำว่า new normal ในวันที่คนไม่เข้าใจว่า
อืม
new normal แปลว่าอะไรอะ
อืมตอนแรกคนนึกว่าเอ้ยมันคือนิวจิ๋วเหรอ
<laughs> ใครอะคนนั้นคือใคร
<laughs> แล้วก็ขอเพลงไม่ใช่ New Normal ความปกติใหม่
ครับ ราชบัณฑิตยสภาให้แปลไว้ว่าปกติใหม่ก็ได้ หรือฐานวิถีชีวิตใหม่ผมชอบตรงนี้ตรงที่เป็นฐานวิถีชีวิต
ครับ
วิถีชีวิตคือไลฟ์สไตล์
ฮะ
คือจริงๆอ่ะคำนี้ภาษาอังกฤษคนอาจจะฟังง่ายกว่าด้วยซ้ำคือไลฟ์สไตล์
ใช่
คือฐานไลฟ์สไตล์ใหม่
อืม
คือหมายความว่าอะไรแปลว่าเป็นอะไรไม่รู้แหละที่เปลี่ยนพอฐานมันเปลี่ยนไลฟ์สไตล์มันก็เปลี่ยนพอไลฟ์สไตล์เปลี่ยนมันก็ต้องเกิดการตลาดใหม่
ครับ
เพราะว่าการตลาดดูแลไลฟ์สไตล์ลูกค้า
อ๋อฮะ
ครับก็เลยคิดว่าเอามาคุยกันให้ชัดเจนดีกว่าเดี๋ยววันนี้คงจะได้คุยกันสนุกสนุกถึงแนวคิดหลักการตลาดใหม่ๆที่เราควรจะต้องมีในยุค covid สิบเก้า และหลัง covid สิบเก้า ตอนนี้เราเริ่มคุยกันเรื่องนี้นะคุณเล็กเรื่องของหลัง
ครับ
covid สิบเก้า
เออ ทั้งที่เราไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่ามันจะหลังเมื่อไหร่มันจะจบเมื่อไหร่แต่ทุกคนพยายามคาดการณ์ไปหมดแล้วว่าพอมันเข้าที่เข้าทางเราจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรแนวโน้มเป็นอย่างนี้การตลาดก็ควรต้องเปลี่ยน
ใช่ครับแล้วก็ คิดว่าคงจะต้องอย่างที่คุณเล็กบอกคือคนไม่แน่ใจหรอกคือมัน very uncertainty นี่ภาษานักวิชาการเขาบอก
ครับ
ไม่ใช่ risky นะ risky risk จะวัดได้
ครับ
certainty ไม่รู้
มันไม่แน่นอนอ่ะ
uncertainty ไม่รู้ ไม่รู้เลยคืออาจจะมาไม่มาเวฟสองอาจจะมาเวฟสองอาจจะไม่มาเวฟสามอาจจะมาเวฟสามอาจจะไม่มาคือแนวคิดอย่างเงี้ยมันเกิดขึ้นแล้วเราเราไม่รู้เลยจริงๆแล้วเนี่ยในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นโอกาสดีมากเลยเพราะว่าที่คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนั้นได้รับเกียรติอย่างยิ่งนะครับจากวิทยากรที่มาร่วมรายการตอนนี้ท่านคณบดี
เออไม่แน่นอน ครับ
ดอกเตอร์วิโรจน์ภูริวัฒน์กรุณาทำรายการตัวหนึ่งขึ้นมา เรียกว่าซี
ครับ
บี เอส Dean's Distinguished Lecture Series
ว้าวฮะ
ครับ ก็นำคนที่เป็นผู้มีชื่อเสียงอย่างยิ่ง ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งทางการบริหารธุรกิจมาพูด ปรากฏว่าท่านล่าสุดคือคุณธนินท์เจียรวนนท์แห่งเครือเจริญโภคภัณฑ์หรือว่า ซี พี นะครับก็ในรายการหลายท่านก็คงจะได้ติดตามรายการ
ครับ
แต่ว่าหลังรายการ
เป็นไงครับ
ก็ทานข้าวกัน
อ๋อฮะ
ท่านกรุณาเลี้ยงข้าว
ฮะ
ครับ ก็ทานข้าวกัน เป็นข้าวที่อร่อยในเรื่องของรสชาติใช่ แต่ว่ามีความรู้จากท่านเนี่ยส่งมาให้อีกเยอะเลย แล้วก็ท่านบอกว่าให้ดูไปสักไม่กี่สิบวันเนี้ย เราก็จะได้รู้แล้วแหละ ว่าเวฟสองมาเปล่า
อ๋อฮะ
เพราะอะไร เพราะว่าท่านแนวคิดของท่านเป็นอย่างนี้ครับ เล่าให้ทุกท่านฟัง แนวคิดของท่านประธานอาวุโสเครือเจริญโภคภัณฑ์บอกว่า คือตอนนี้เนี่ยสิ่งที่มันจะทำให้คนติดกัน ถ้ามีคนติดแล้วติดเนี่ย คือการเดินทางโดยรถสาธารณะ
ครับ
แล้วคนเทกลับเข้าไปรถสาธารณะเยอะมาก
อืม
คนที่อยู่ในรถสาธารณะเนี่ยติดกัน
ครับ
เพราะยืนติดกัน มันเบียดกัน มันไม่มีทางที่จะเลี่ยงได้
มันจะห่างกันเมตรหนึ่งไม่ได้อาจารย์
มันไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วร้ายแรงกว่าการไปอยู่ในโรงหนังอีกนะ
ฮะ ครับ
ท่านว่างี้ คือตอนนี้โรงหนังไม่เปิด
ครับ
แต่โรงหนังเนี่ยมันนั่งห่างกันได้นะ แล้วโรงหนังเนี่ยมันไม่ได้หันหน้าเข้าหากัน ทุกคนหันหน้าไปทางเดียวกัน แต่รถ
อืม
สาธารณะเนี่ยมันห้ามไม่ได้ หันไปทางนี้ก็เจอคนนั้น หันไปทางนั้นก็เจอคนนี้ สุดท้ายก็ปะกันอยู่ดีดังนั้นเนี่ยถ้ามีคนที่เป็นอยู่แล้วขึ้นรถรถสาธารณะไปแล้วเนี่ย
ครับ
อีกสิบสี่วัน สิบห้าวัน ก็ได้รู้ผลแล้วแหละ
อ่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่พูดยากเหมือนกันอาจารย์เพราะว่าตอนนี้เนี่ยออฟฟิศต่างๆก็เริ่มให้พนักงานกลับเข้ามาทำงาน
ครับ
พอออฟฟิศให้เข้าออฟฟิศคนก็ต้องเดินทางแล้วก็ใช่ว่าจะมีรถส่วนตัวกันทุกคนหรือสะดวกที่จะใช้กันทุกคน
ห้ามไม่ได้
ก็ต้องไปใช้นี่แหละ
ถูกต้อง ท่านก็บอกว่า คือไม่ใช่ว่าจะมี second wave นะ เพราะว่าตัวท่านเองก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าตอนแรกเนี่ยก็มีคนพยากรณ์ไว้ว่าตอนที่เกิดการปิดเมืองกรุงเทพมหานคร แล้วทุกคนน่ะ ออกไปกลับไปต่างจังหวัดกันหมด ตอนนั้นคือการกระจายตัวอย่างมากมาย
ครับ
มันต้องแย่แน่แล้ว ปรากฏก็ไม่เห็นเป็นไรเลย
ก็ยังคุมได้
คุมได้ แปลว่าคราวนี้ก็เลยไม่มีใครกล้าทายแล้วว่าอีก ยี่สิบ วัน อีก สิบ กว่าวัน ยี่สิบ วันจะเป็นยังไง รอดูแล้วกัน คือแต่ต้องสร้าง scenario ไว้สอง scenario คือ scenario ที่ไม่มี second wave กับ scenario ที่มี
อืม
second wave
ฮะ
อ่าจะได้เตรียมการถูก เท่านี้เองครับ ผมก็อ่ะฟังท่านปั๊บ เห็นวิธีการคิดวิสัยทัศน์คนจริงๆนะคุณเล็ก
เป็นไงครับ
คือเวลาเราฟังปั๊บเนี่ย คือเรื่องไม่ต้องยาก ท่านวิเคราะห์จากจุดง่ายๆ ว่า ขนาดโรงหนังยังปิดอยู่เลย แต่ว่ามีรถสาธารณะ แล้วคนยังไงก็ต้องเบียด พอคนเบียด ถ้าจะติดก็ติดตั้งแต่ตรงนั้นละ
อืม
อ่าแล้วทีนี้ถ้าภายใน สิบห้าถึงยี่สิบ วันนี้ไม่ไม่ไม่มีเวฟสอง ก็น่าจะปลอดภัยทีเดียวอ่าก็คิดอย่างมีหลักมีการแล้วก็รู้สึกว่าอ๋อเรียนรู้เรียนรู้
ครับ ครับ
ครับ
คุณธนินทร์ขึ้นชื่อเสมอว่าเป็นผู้บริหารที่ชอบทำอะไรใหม่ๆทำของใหม่แล้วก็บอกให้คนทำของใหม่เสมอด้วย
ครับ ครับ
มุมอะไรใหม่ๆที่คุณธนินทร์มาแชร์แล้วก็น่าจะเป็นการเปิดโลกให้กับคนที่เข้าฟัง
ผมเนี่ยคือฟังแล้วก็พยายามคิดตาม คือผม ด้วยความเป็นนักวิชาการเราก็พยายามที่จะดูจากมุมหลากหลายมุมแล้วก็เห็นข้อดีข้อเสียแต่ไม่ค่อยได้ยิน
ครับ
ท่านผู้บริหารระดับสูงพูดประเด็นนี้มาก่อน ก็เลยเอามาคุยกับท่านต่อท่านจะคิดอย่างไรก็ต้องไปดูข้อมูลเพิ่มเติมนะครับคุณธนินให้ประเด็นอย่างหนึ่งซึ่งผมต้องเข้าไปถามแล้วก็ถามลงรายละเอียดหลังหลังไมค์เยอะมากเลยก็คือว่าเอ๊ะท่านบอกให้กู้เงิน
ครับ
คือเวลาเราได้ยินคำว่ากู้อ่ะเราจะรู้สึกว่ากู้เงิน เราไม่อยากเป็นหนี้
อืม
คือนี่คือ mindset ปกติของมนุษย์ปกติคือ
ครับ
การไม่เป็นหนี้เป็นลาภอันประเสริฐยิ่งกว่าเป็นโรคอีกนะบางทีอ่ะคือไม่เป็นหนี้เป็นลาภอันประเสริฐปรากฏว่าท่านบอกว่าให้กู้
ครับ
ผมก็งงๆก็ได้ไปถามหลังไมค์คุยไปคุยมาก็ได้ข้อมูลมาว่าจริงๆแล้วว่าที่ให้กู้เพราะว่าตอนนี้อัตราดอกเบี้ยนโยบายของประเทศต่างๆโดยเฉพาะในแถบยุโรปหลายประเทศเนี่ยเป็นอัตราดอกเบี้ยที่ติดลบไปแล้ว
ครับ
ดังนั้นเนี่ยท้ายที่สุดรัฐบาลก็ต้องกู้
อืม
ถ้าสมมติว่ารัฐบาลจะกู้ ก็ต้องกู้ตอนที่ดอกถูกที่สุดไงเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะเอาดอกเบี้ยเงินเงินกู้ที่ถูกก็ต้องกู้ตอนนี้งั้นตอนนี้เนี่ยต้องรีบกู้เพราะดอกเบี้ยมันถูกอย่างที่หนึ่งอย่างที่สองคือกู้มา
ครับ อืม
หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านก็ไปดูแล้วเดือนหนึ่งเนี่ยในช่วงโควิดต้องใช้ตั้ง ห้าแสน ล้าน ใช้สี่เดือนก็หมดแล้วนะนั่นก็ว่างั้น
ครับ
ก่อนที่ทุกคนจะกู้กันไปหมดจนไม่มีเงินให้กู้กู้ตอนนี้ไม่ดีกว่าหรอแล้วเอามาส่งให้กับเอกชนเอกชนจะได้เอาเงินไปทำให้มันงอกเงยได้มากกว่าแค่ สองเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่เขาเก็บกันที่เป็นดอกเบี้ยเงินกู้วันนี้อ่ะประเด็นหนึ่งคือ ตกใจเหมือนกันเอาตกลงเออมันมีกระบวนการบางกระบวนการคิดที่อาจจะต้อง ให้กู้กู้ดีกว่าไม่กู้แฮะเพราะเรามีแนวคิดที่ว่าไม่กู้ดีกว่ากู้มาตลอดไง
ฮะ อ่าใช่
ครับ
ก็เป็นเป็นการพลิกมุมแล้วก็เออมันก็จริงด้วย
ก็เป็นมุมคิดที่เป็นไปได้แต่จะดีที่สุดหรือเปล่าอยู่ที่ท่านตัดสินใจแล้วล่ะนะครับเอาแค่มาแชร์เฉยๆ
ครับ ครับ
กับอีกอันนึงที่แปลกดีก็คือว่าผมก็ได้เรียนถามว่าทำยังไงให้อัตราการคือคนเนี่ยตอนนี้ต้องตกงานเยอะแน่ทำอย่างไรให้อัตราการว่างงาน ดีขึ้น
ครับ
เราก็คิดว่าคำตอบคือก็สร้าง skill ใหม่ให้กับเด็กรุ่นใหม่ skill หนึ่ง skill สอง skill สาม skill สี่นี่คือคำตอบทั่วไปของนักบริหารปรากฏว่าท่านไม่ได้พูดอย่างนั้นท่านบอกถ้าอยากจะให้เด็กตกงานน้อยลงเอาคนเก่งๆจากนอกประเทศเข้ามาห้าล้านคน
อ๋อฮะ
ผมก็เอ้าเข้ามาก็ต้องมาแย่งงานนี่คือแนวคิดเราใช่ไหม คุณธนินบอกว่าคนเก่งที่เป็น entrepreneur นักผู้ประกอบการเนี่ยเขามายังไงก็ต้องเปิดบริษัททำกิจกรรมกิจการแล้วเขาก็ต้องจ้างคน
ฮะ
มันไม่มีใครเข้ามาแล้วทำคนเดียวแล้วจบหรอกน้อยมากคุณก็หาคนที่เขาเข้ามาเพื่อจะจ้างคนจ้างสองคนจ้างสามคนมันก็คูณทวีคูณคนเหล่านี้นักท่องเที่ยวมาเมืองไทยปีละ
อืม
สามสี่สิบ ล้านอยู่แล้ว
ครับ
หานักท่องเที่ยวกลุ่มนี้มา แล้วให้ประโยชน์กับเขา เขาอยากมาอยู่เมืองไทย มาปั๊บเขาจะจ้างงานจ้างงานเด็กก็จะตกงานน้อยลงอ้าวเออ เอออ่ะงั้นมุมคิดไม่ได้เหมือนกับปกติที่ไปใส่ skill นั้นใส่ skill นี้ใส่ skill นู้นท่านมองในมุมว่าก็วิธีการอยากให้มีคนตกงานน้อย
ครับ
ก็หา job มาใส่ไว้ในตลาดแรงงานเยอะๆเซ่เออ
ครับ เป็นการมองในหลายระดับด้วยกัน แล้วก็เชื่อว่าหลายคนที่ฟัง ซี บี เอส วันนั้นจะได้ประโยชน์จากการฟังคุณธนินทร์ประธานอาวุโสของเครือ ซี พี
ครับ
ก็เลยนำมาสู่การพูดคุยในวันนี้ด้วยนะอาจารย์ว่าเรามองโลกธุรกิจมองการเปลี่ยนแปลงเนี่ยแล้วการตลาดนี่ขนาดผู้บริหารนะเขายังปรับกลยุทธ์ธุรกิจให้ล้อตาม
ครับ
แล้วการตลาดเราเราจะต้องตามยังไงดี เพราะโลกก้าวไกลลูกต้องก้าวให้ทันอาจารย์แม่เคยบอก
<laughs>
อาจารย์แม่บอกเองเนี่ยฮะ
นี่อย่าข้ามมหาวิทยาลัย <laughs>
<laughs> เออ
ด้วยความเราด้วยความเคารพอาจารย์แม่นะครับ
ด้วยความเคารพอาจารย์แม่ครับ
แต่ว่า คุยกับทุกท่านว่า มีคือการตลาดสมัยก่อนมัน สี่ พี ใช่ไหมล่ะคุณเล็กเราก็ผมก็นั่งดูว่าเอ๊ะมันก็ต้องเติมอะไรลงไปหน่อยมั้งคือ
ครับ
P แรกคือ P product P สองคือ P price P สามคือ P place P สี่คือ P promotion product price place promotion ใช่ป่ะทีนี้เนี่ยไอ้
ครับ
product เนี่ยก็มีคนบอกว่าไม่ใช่นะไม่ใช่ สี่ พี นะไม่ต้องเปลี่ยนเป็น สี่ ซี
ครับ
คือก็ customer solution ไม่ใช่สินค้านะแต่ต้องเป็นทางแก้ปัญหาของลูกค้า
อืม
ไม่ใช่ price นะแต่ต้องเป็น customer cost
ครับ
ไม่ใช่ place นะแต่ต้องเป็น convenience คือความสะดวก
ครับ
ไม่ใช่สถานที่แต่เป็นความสะดวกถูกต้องแล้วก็สุดท้ายคือไม่ใช่ promotion นะแต่เป็น communication อันนี้เรียนตอน เอ็ม บี เอ แล้วคุณเล็กเรียนตอน
อ่ะ
เอ็ม เอส Marketing
ซึ่งคนก็อันนี้รู้แล้ว
รู้แล้ว
สี่ พี สี่ ซี
วันนี้เนี่ยเปลี่ยนเลยอันแรกเนี่ย customer solution เนี่ยเปลี่ยนเป็น tangible solution
Tangible แปลว่าจับต้องได้
หรือ touchable solution ก็ได้
ฮะ
อ่า
สัมผัสได้อย่างนี้เหรอฮะ
สัมผัสได้จับต้องได้ อยากจะทำมีคนถามเยอะมากเลยเรื่องนี้ว่าอาจารย์มองยังไงกับการที่ร้านอาหารในยุคนี้จะต้องมีไอ้ที่กั้น
อืม เพราะว่าอาจารย์ร้านอาหารเนี่ยเป็นที่ที่ขายประสบการณ์ชัดเจนมาก
ครับ
แล้วประสบการณ์ที่เรามาเรามากับเพื่อนเรามากับใครก็ตาม แล้วมันต้องคุยผ่านฉากกั้น หรือไม่ก็เอี้ยวตัวมาคุยผ่านฉากกั้นเออมันแปลก
โอ้ แต่แล้วหนักกว่านั้นคือก็นั่งรถมาด้วยกันแล้วจะมากั้นในโรงในร้านอาหารทำไม
ๆฮะ
มีคนถามแล้วพ่อแม่ลูกสามคนกั้นกันแต่ก็เดี๋ยวเดินกลับขึ้นรถเหมือนเดิมเลยนะ
ฮะ
ก็มีคนถามว่าทำทำไมแล้วทำแล้วเหมาะสมไหมผมก็บอกว่า มุมมองนักการตลาดเราคิดว่า มันทำให้ความรู้สึก safety จับต้องได้
อ๋อ คือจะสะดวกไม่สะดวกเรื่องหนึ่งแต่สัมผัสได้ว่าเนี่ยคือความปลอดภัย
ใช่ ใช่แล้วผมนะถ้าพูดง่ายๆคือถ้ามีร้านอยู่สองร้านเป็นร้านก๋วยเตี๋ยว
ครับ
แล้วผมจะต้องเดินเข้าสองร้านนี้อร่อยเท่ากันเลยนะร้านหนึ่งมีที่กั้นกับร้านหนึ่งอ่ะเปิดโล่ง
ครับ ฮะ
คุณเล็กกับผมก็คงเดินเข้าร้านที่มีที่กั้นก่อนมั้ง
ฮะ แต่ถ้าร้านเปิดโล่งขายถูกกว่า
ใช่ <laughs> เรื่องราคาค่อยว่ากันไงอ่าสมมติทุกอย่างเท่ากันหมดเนี่ยมันมีไอ้ที่กั้นกับไม่มีที่กั้นอย่างนี้ก็รู้ว่าที่กั้นมันก็เรานั่งรถมาด้วยกันแต่มันก็กั้นโต๊ะอื่นด้วยมั้ง
<laughs> อ่าอ่าอ่า ครับ มันก็ปลอดภัยกว่านะ
เออ เอออารมณ์รู้ความรู้สึกรู้สึกดีก็กลายเป็นเนี่ยครับ
ครับ
tangible solution สมัยก่อนแก้ปัญหาบางทีจับต้องไม่ได้วันนี้อยากแก้ปัญหาต้องจับต้องได้
อ๋อฮะ
คือขึ้น Air Asia ฟิลิปปินส์เนี่ย คน ขึ้นไปเห็นตอนนี้เขาเปิดให้บินแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
Air Asia Philippines เนี่ยแทนที่จะปล่อยให้พนักงานต้อนรับใส่ชุดพนักงานต้อนรับปกติใส่ชุดเป็นชุด พี พี อี อ่ะ ที่แบบแพทย์ใส่อ่ะในห้องแบบห้องที่ต้องกันโรคอ่ะพอทำแบบนี้ถามว่าคนบนเครื่องบินมีคนติดโรคทุกคนทุกทุกเครื่องใช่ไหมไม่ใช่ แต่การใส่ชุด พี พี อี ทำให้เรารู้สึกว่าการรักษาความสะอาดความความปลอดภัยจับต้องได้
อืมเช่นเดียวกับข้าวของต่างๆ การแจกหน้ากาก เจลอนามัย แล้วก็สารพัดอย่างที่เราเห็นกับตาสัมผัสมันกับมือ
อ่า คือไปเซ็นทรัลไปเซ็นทรัลเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ย
ฮะ
คือ คน ต่อแถวเข้าไปที่จอดรถก็นานปกติผิดปกติก็เลยเกิดอะไรขึ้นแล้วพอถึงที่รับบัตรถึงได้รู้โอ้
เป็นไงครับ
พิเศษมากคือเขาเอาบัตรเนี่ยครับมาเช็ดแอลกอฮอล์ให้ดูต่อหน้าแล้วยื่นให้เรา
อ๋อ มันคือมันคือตัวขั้นตอนนั่นแหละ
ครับ
โชว์ให้ดูเนี่ย โชว์จะๆเลย
ครับที่จริงก็ไปเช็ดหลังบ้านเช็ดทีละห้าสิบใบแล้วเอามายื่นทีละใบทีละใบก็ได้ไงแต่การเช็ดให้ดูต่อหน้าแล้วยื่นเนี่ยแปลว่าทำให้เราเห็นความปลอดภัยที่จับต้องได้เรียกว่า
ฮะ ฮะ
tangible solution
มันเหมือนกับเวลาที่เสิร์ฟน้ำแล้วหลอดข้างบนเขาก็ยังคาตัวพลาสติกซีลอยู่ทำนองนั้น
ใช่ให้รู้สึกว่ามันสะอาดใช่ไหมครับหรือไปโรงแรมสามดาวสี่ดาวสมัยก่อนก็จะเห็นว่าตรงชักโครกคาดกระดาษเขียนว่าฆ่าเชื้อแล้ว
ฮะ อืมอืม
สมัยก่อนก็ฆ่าเชื้อแล้วก็ใช่แต่ไม่เคยคาดกระดาษพอคาดกระดาษจะรู้สึกว่าเออความปลอดภัยมันจับต้องได้งั้นตัว product มันจึงควรจะเป็น tangible solution
โอ้อันนี้ดีฮะ tangible solution นี่คือ P แรกที่เป็น product เดิม
ครับ P แรก ครับ P ที่สอง P price
ครับ
ฐานชีวิตใหม่ของเราเนี่ยคือเราเริ่มทำไอ้นู่นเองไอ้นี่เองคุณเล็กอาจจะทำครัวเองเยอะขึ้น
ฮะ
ทำอะไรอีกบ้าง
ผมที่ผ่านมาก็เริ่มที่จะทำชาบูเองกินที่บ้าน ที่ปีกปีกกล้าขาแข็งฮะ รู้เลยว่า อ๋อ มันทำได้ตาม YouTube สอนเรา
ครับ
ไอ้หมูชาบูซื้ออย่างนี้นี่ น้ำจิ้มพอนสึก็มีขาย
หมูชาบูหมูชาบูโลหนึ่งแพงไหมอ่ะ
ทำเองเป็นเลย แพงอาจารย์ <laughs> พูดแล้วความรู้สึกขึ้นเลย เพราะว่ามันเป็นหมูคือถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเขาขายแพงประมาณสักสิบยี่สิบชิ้นเนี่ยสองร้อย
หรอแล้วถ้าซื้อตามร้านอ่ะที่เวลาเราไปกินสมัยก่อน
ผมว่าอันนั้นเขาซื้อเยอะ และที่สำคัญเนี่ย
อ๋อ
อันนั้นคือห้างสไลด์ให้ แล้วก็เอามาแพ็คมันเลยแพง แต่ว่าตามหลังร้านพวกนี้เนี่ยเขาจะเอามาเป็นทั้งชิ้นใหญ่ๆ แล้วก็สไลด์เองหลังร้าน
อ๋อของคุณเล็กยังไม่เจอแต่ผมมาเจออีกแบบหนึ่งสลับมุมคิดกันคือผมอยากกิน
เป็นยังไงครับ
กระเพาะปลากระเพาะปลาเนี่ยก็ไปเยาวราช
อ่า
เยาวราชนี่เป็นแหล่งของที่แบบว่าต้นราคาของดีราคาไม่แพงก็เลยไปไปดูกระเพาะปลาแห้งอ่ะที่เขาเอามาทำกระเพาะปลาน้ำแดงอ่ะ
อ่า
ปรากฏว่ามันถูก แง่ล่ะก็ไปซื้อต้นทางไง
อ่า ครับ
เพราะนั้นไม่ได้ไปซื้อในห้างซื้อต้นทางพอซื้อแล้วก็เอ๊ะไอ้ที่เคยกินหม้อละห้าร้อยเนี่ยต้นทุนมันแค่ร้อยกว่าบาทเองนี่หว่า ก็เลยเรียนรู้ลูกค้าเรียนรู้แล้วว่าต้นทุนของร้านค้ามันประมาณเท่าไหร่เพราะทำเองเยอะ
ครับ
ต่อไปเนี่ยราคาไม่ใช่ Premium Pricing มันจะกลายเป็น Transparent Pricing
ราคาที่โปร่งใสนี่เหรอฮะ
ครับ ลูกค้ารู้หมดแล้วทำมาการองเนี่ยอ๋อไอ้นี่เท่านั้นไอ้นั่นเท่านี้อ๋อ มาการองที่เขาแพงๆเนี่ยซื้อได้แล้วเพราะว่ามันทำยากคือสมัยก่อนก็คิดว่ามันก็ก้อนแค่นี้แล้วไง
ฮะ
อ๋อทำยากขนาดนี้ไม่น่าละแพง
หรือ honey toast ทำเอง
ครับ
ตายแล้วห้าสิบบาทเองอะ
ใช่เขาขายสามร้อยกว่าบาทอะคุณเล็กอะไรอย่างเงี้ยคือร้านใหญ่ๆขายกัน
<laughs> เออ
สามสี่ร้อย บาท ใส่ครีมเข้าไปอีกสิบห้าบาท
ฮะ
ที่ไหนได้ไปลองซื้อไอ้วิปครีมมามามาใช้เองโหใช้ได้เป็นเดือนเลย ราคาร้อยเดียว
หรือบางอย่างอาจารย์ถ้าไม่ไปซื้อเองช่วงโควิด สิบเก้า ช่วงปิดเมืองไปซื้อในซูเปอร์เองก็จะไม่รู้ยำสาหร่าย
ครับ
ขาย นิดเดียวหลายสิบบาทหรือร้อยบาทแต่จริงๆเป็นห่อเป็นกิโลเลยอะที่เขาขายอะ
<laughs>
แล้วเขาแค่เขาไม่ได้ทำอะไรนอกจากหยิบมันขึ้นมาแล้วก็ใส่ถ้วยแยกแล้วก็ตั้งราคา
ปลาแซลมอน
ฮะ
ตกใจ
ฮะ
กินทั้งตัวเลยไม่ถึงพันเลยอย่างเงี้ยในขณะที่จริงๆแล้วบางร้านญี่ปุ่นดีๆอ่ะจานหนึ่งสี่ห้าร้อยบาทคุณเล็กเราได้เห็นเลยว่าโอ้โหต้นทุนแต่ละอย่างมันเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ทำให้ต่อไปการตั้งราคาแบบ add value มั่วๆจะอยู่ยากแหละเพราะว่าลูกค้ารู้
ราคาแบบ add value มั่วๆหมายถึงอะไรครับอาจารย์
คือแบบอุ๊ยเอามาจัดจานหน่อยอย่างที่คุณเล็กบอกอะทำจานให้ดูเก๋ๆแล้วก็เอาเอายำสาหร่ายมาวางให้มันเป็นรูปสวยๆแล้วมาวางให้เราจานละสองร้อย
อ๋อฮะ
อันนี้มัน add value แบบมั่วๆทำให้ลูกค้าต่อไปลูกค้าจะรู้สึกทันทีว่าอันนี้ไม่แฟร์ร้านอย่างนี้รับไม่ได้ต่อไปไม่กินข้าวร้านนี้แล้ว
อ๋อโพสต์ตำราการตลาดแต่ก่อนที่เคยเรียนเรียนกันมากับทางอาจารย์เนี่ยเราก็บอกว่าโอ้คนไทยชอบกลยุทธ์ด้านการตั้งราคาตั้งราคาสูงคือของดี
อืม อืม
ตั้งถูกไปคนไม่ซื้อแต่ถ้าตั้งสูงแล้วคนรู้ทั้งรู้ตัวต้นทุนเนี่ยจะรู้เลยว่านี่เอาเปรียบอยู่
ใช่ รู้แล้วล้างแอร์เท่าไหร่รู้แล้วทำทำท่ออย่างผมเนี่ยคือกลัวคนเข้าบ้านแล้วท่อมีปัญหาก็ไปซื้อท่อซื้อข้อต่อซื้อข้องอซื้อกาวทาท่อมาเราก็ได้เห็นว่าโหท่อทั้งเส้นเนี่ยราคาไม่ถึงร้อย
ฮะ ฮะ อาจารย์ทำเองเลยเหรอครับ
ทำเองครับ
อาจารย์รับรับจ้าง
<laughs> ดูดูคือแบบว่า skill ใหม่มากเลยคือเอาเอาข้อต่อสี่หุนหกหุนอ๋อตัวละแปดบาทเจ็ดบาทบ้างหกบาทว่ารวมๆกันแล้วเนี่ยคือทำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยต้นทุนประมาณร้อยเดียวถ้าช่างมาทำเนี่ยพันหนึ่งแน่นอน
ฮะ อืม
อุ้ยแพงสิบเท่าต่อไปไม่จ้างช่างแล้วทำเองดีกว่า
เชื่อไหมว่ามีคนล้างแอร์เองเป็นแล้วจาก
นี่ไงผม
YouTube ช่วงปิดเมืองเนี่ยฮะ
<laughs> เออ
เออดังนั้นอาจารย์บอกว่าต้อง transparent price
ครับต่อไป ต้นต้นทุนจะเกี่ยวข้องกับการตั้งราคามากขึ้นสมัยก่อนเนี่ย ต้นทุนจะไม่ค่อยเกี่ยวคือนักการตลาดก็จะบอกว่าดูที่คุณค่า
ฮะ
value
เออแล้วเราพูดถึงเรื่องคุณผลประโยชน์ทางด้านอารมณ์หรือว่า emotional benefit ครีมต้นทุนร้อยบาทขายหมื่นยังได้เลยถ้าเธอเล่าเรื่องให้พอ
อืมนี่คือการตลาดสอนกันมาอย่างนี้เลยนะ
เออ แต่เดี๋ยวก่อนถ้าเขารู้ว่าต้นทุนเธอหนึ่งร้อยบาทเนี่ยยังไงมันก็ตีไม่ฟูนะ
ครับแล้วต่อไปอ่ะเขาจะรู้มากขึ้นอย่างเช่นคือบางร้านเนี่ยเผลอ
อ่า ครับ
เผลอเผลอเหมือนเหมือนเผลอถอดเสื้อผ้าให้คนดูอ่ะ เขาจะเห็นเลยว่าเรามี แผลเป็นที่ไหนบ้างอ่ะ ยกตัวอย่างเช่นมีร้านหนึ่งผมเนี่ยพาครอบครัวไปทานข้าวเฉพาะในวันพิเศษจริงๆเช่นวันเกิดคุณแม่เท่านั้น
ครับ
ก็เราจะรู้เลยว่าหัวหนึ่งเนี่ยประมาณพันกว่าบาทห้าคน หกพัน อะไรอย่างเงี้ยคือมันแพงใช้ในโอกาสพิเศษเท่านั้นปรากฏว่าเดินผ่านร้านเนี่ยเขาติดข้างหน้าคืออาหารเท่าเดิมที่เคย หกพัน อ่ะ ขายอยู่ห้าร้อยเก้าสิบเก้า แล้วเขาบอกเขาขายเท่าทุนแล้วก็อ้าวที่เคยขาย
โอ้
หกพัน ต้องเท่าทุนคือหกร้อย
ไปเฉลยหมดเลย
ใช่อย่างนี้มันแก้ผ้าให้ลูกค้าดูไปแล้วดังนั้นเนี่ยมันจะ
ฮะ
transparent แปลว่ามันจะโปร่งใสเห็นว่าเกิดอะไรขึ้นข้างในมากขึ้นดังนั้นการตั้งราคาแบบ transparent pricing จะเข้ามา
ครับอีกข้อหนึ่งคือ
ครับ
place หรือว่า convenient
convenience เนี่ยเมื่อกี้คุณเล็กบอกแล้วว่าที่ผมบอกว่าต่อแถวเข้าไปในห้างแล้วคนบอกว่ารอก็ได้ ไม่ได้เดือดร้อนขนาดนั้นแปลว่าคนไม่ได้ต้องการ convenience ขนาดนั้น สั่งแล้วเดินมาส่งถึงหน้าประตูห้องในคอนโดเราเราจะเคืองมากเลยว่าอยู่ขึ้นมาถึงหน้าห้องคอนโดเราได้ไง
ฮะ อ๋อฮะ
สมัยก่อนถ้าขึ้นมาหน้าห้องคอนโดโอเค convenience
ฮะ
คุณมาแตะกลอนคุณมาแตะปุ่มกด คุณมาแตะลิฟต์ของเราได้ไงมันจะมีมนุษย์อย่างเงี้ยที่ตอนนี้เธอแขวนไว้ข้างหน้าละหน้าหน้าบ้านเลยแล้วไปออกไปพร้อมกันหน้ากากและแอลกอฮอล์แล้วฉีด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 
ฮะ
ต้องเดินออกไปร้อนๆเพื่อจะไปหยิบออกมาเอง convenience จึงเป็นเรื่องรองขอให้ส่งทันก็พอ
ฮะ
ดังนั้นเปลี่ยนจาก convenience เป็น timely
อ๋อฮะ ไม่ต้องสะดวกสบายอะไรมากมายแต่ว่าอยาก ได้กินเมื่อหิวอะ
ใช่ส่งมาทันก็พอแต่ไม่ต้องมาถึงหน้าไม่ไม่ต้องมาเดินมาส่งมาถึงชั้นฉันจับของจากเธอบางคนบอกไม่ยอมเพราะว่า
ฮะ
convenience มันไม่ช่วยแต่ฉันกลัว safety
อืม
ดังนั้นเนี่ย timely หรือการแค่ทันเวลาไม่ต้อง convenient มากโอเค
ฮะ
ครับอย่างเช่นฉันยอมยืนเมื่อกี้ครับต่อแถวเมื่อกี้พูดถึงเซ็นทรัลก็พูดถึงฝั่งของอ่าพารากอนก็คือสยามพิวัตรกับเดอะมอลล์
ครับ
สยามพารากอนเนี่ยในกรูเม่มาร์เก็ต เขาจะนับจำนวนคนถ้าคนจำนวนเต็มแล้วเขาจะให้ให้เข้าไม่ได้รอคนหนึ่งออกคนหนึ่งถึงจะเข้าได้
ครับ ครับ
คนก็ไปยืนรอสมัยก่อนเนี่ยอยากจะเดินเข้าก็ต้องได้เดินเข้ามัน convenience
ฮะ
แต่อันนี้เนี่ยคือยอมยืนรอแล้วไม่เคยมีใครไปว่ายามด้วยนะที่ห้ามเข้าคุณรปภก็บอกห้ามเข้าบอกครับไม่เข้า
ฮะ ก็เข้าใจได้
เข้าใจได้แปลว่าเรายอมทิ้ง convenience
อืม
ซึ่งผิดหลักในเรื่องของการมี C convenient ที่เราพูดกันมาตลอดเห็นไหมครับแปลว่าหลักการตลาดมันจะถูกเปลี่ยนเมื่อวิถีชีวิตเปลี่ยน
ฮะ อืม
ครับ
แล้วตัวสุดท้ายก็คือตัวโปรโมชั่นทำดั้งเดิมเลยที่เราเคยใช้มา
ครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น communication
ฮะ
ว่าต้องการสื่อสารนะครับแล้วสิ่งที่ใช้ในการสื่อสารเยอะก็คือ
ฮะ
story จะต้องมี storytelling ต้องมีการสร้าง
ครับ
value วันนี้เนี่ยเปลี่ยนเป็น truth
อ๋อเหรอฮะ อันนี้นี่คือพลิกวงการเลยนะอาจารย์ ถ้าใครที่เป็นแบบเอเจนซี่หรือใครเลยฟังคำนี้ก็จะต้องหันมาแล้วบอก ตายจริงอ่ะอุทานก่อน เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยเวลาเราพูดถึงการสื่อสารการตลาดเราพูดถึงเราจะต้องเล่าเรื่องเล่ามุมนั้นมุมนี้คุณค่าทางอารมณ์ ตอนนี้คือเปิดอกเลยแล้วพูดความจริง
คือ ใช่แล้วจริงๆจะคุยคุณค่าทางอารมณ์ก็ไม่ผิด แต่ไอ้เรื่องที่แบบ make up story ที่มันไม่มีจริงเลย มันมาจากเนี่ยของที่เป็นส่วนผสมนี่มันมาจากใต้ทะเลลึกอาร์กติกกี่ร้อยเมตร ลงไปหยิบสาหร่ายอะไรขึ้นมาอะไรเงี้ยที่มันเล่าแบบเรื่อยเปื่อยแล้วจริงบ้างไม่จริงบ้างแล้วแต่ที่เนี่ยมันไม่ได้
ฮะ
เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยปรากฏว่ามันมี fake news เยอะมาก แล้วคนเนี่ยเรียนรู้ที่จะตรวจ fake news เยอะมาก ดังนั้นพฤติกรรมเนี้ยมันจะเป็นอีกหนึ่งพฤติกรรมหนึ่งแล้วหนักกว่านั้นคือใครทำ fake news เนี่ยมันเหมือนกับเป็นบาปมหันต์
อืม
แล้วถ้ารู้ต้นตอนะเขาเหยียบตาย นะครับในช่วงที่ผ่านมามันทำให้เรารู้สึกว่าเรื่องอย่างเงี้ยกลายเป็นเรื่องสำคัญ ดังนั้น truth หรือความจริงก็เลยขึ้นมาเป็นเรื่องสำคัญ ก็เลยเปลี่ยนซะเลยจาก สี่ พี เป็น สี่ ซี ไปแล้วใช่ไหม ก็เลยวันนี้เนี่ยต้องมี
ฮะ
สี่ ที
ฮะ
เข้ามาใช้ นะครับ มันจะเป็นประโยชน์สำหรับการทำธุรกิจระหว่างและหลังโควิดของท่าน
อืมก็เลยต้องทวนกันสำหรับ สี่ ทีนะครับ
ครับ
T แรกก็คือ tangible solution
ครับ หรือ Touchable solution ก็ได้
ฮะ ฮะ ส่วนที่สองคือ transparent price
ครับ ราคาที่โปร่งใสชัดเจนเป็นธรรมมากขึ้น
ครับ ส่วนที่สามคือ timely
ครับ ไม่ต้องสะดวกสบายมาก ขอให้มาตรงต่อเวลาก็น่าจะเพียงพอ
อืมแล้วก็อันสุดท้ายคือ truth
ก็ไม่ต้องสร้าง story ปลอมๆ เพราะว่าถ้าลูกค้ารู้จะเป็นเรื่องใหญ่ทำเป็นข้อเท็จจริงเป็นสำคัญ
ฮะ
คุณเล็กสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันสรุปได้ว่าเรากำลังจะ back to basic
ไปในยุคเหมือนคล้ายๆ หนึ่งจุดศูนย์ นี่เหรออาจารย์
เออคือผมแบบแวลง value นู่นนั่นเนี่ยมันจะเบาๆลงอะแล้วก็มันก็ดูเหมือนว่าเอ๊ะอยากได้อะไร
ฮะ
อยากได้ให้มาให้ทันก็แล้วกัน สื่อสารสื่อสารยังไงใช้ truth
เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยเวลาที่เรียนการตลาดจะคิดว่าโอ๊ยไปสื่อสารตัว functional benefit มันก็ มันไม่ได้หรอกมันจะเพิ่มคุณค่าขายแพงก็ไม่ได้ตอนนี้คือมันเริ่มกลับมาคือก็พูดความจริง
อืม ครับแล้วก๋วยเตี๋ยวเนื้อก็บอกมาเลยว่าเนื้อเนื้ออะไรเอามาจากจังหวัดไหน เราก็จะพอรู้ราคาแล้วว่าซื้อหลังๆซื้อเนื้อกินเองเยอะมากอะไรก็แล้วแต่นี่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่ราคาแปดร้อยบาทต่อจานจึงเป็นไปไม่ได้อ่ารู้
อืม อืม
ไอ้แต่นักก๋วยเตี๋ยวเนื้อแบบนี้ต้นทุนเข้าใจได้ถ้าสักร้อยห้าสิบอ่ะก็ขายสองร้อยโอเค อย่างนี้เป็นต้นครับ
ฟังดูเหมือนว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมผู้บริโภครวมไปถึง mindset ของผู้บริโภค ถึงเวลาแล้วที่ผู้บริโภคชาวไทยจะเปลี่ยนไป เพราะคนไทยแปลว่าอิสระ ฉันไม่ตกเป็นทาสของคุณหรอกค่ะ <laughs> เออ
แฮชแท็กสิตา
จบ <laughs> จบแบบนี้ดีกว่าคุณผู้ชม มันถึงยุคของผู้บริโภคเป็นใหญ่ ผู้บริโภคไทย ไทยแปลว่าอิสระ ฉันไม่ตกเป็นทาสของคุณหรอกค่ะ
คลายเลย
<laughs> นี่คือ biz genius วันนี้นะครับ ผมอาจารย์เอกลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ